สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาฟาร์ม ไม่สิ ผมจะมา คิว เจ้ายักษ์เถื่อนนะครับ ที่อยู่ที่ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวทั้งหมด ห้า ตัวนะ เนื่องจากว่าเควสปล้นนี้เป็นเควสปล้นสุดท้ายที่ผมต้องมาทำนะครับ แล้วเราก็จะได้ไปปล้นบ้านคนกันนะ ทีนี้ผมก็เอาอาวุธมาประมาณนี้นะครับ เอาปืนพกมาสองกระบอกนะ เพราะว่าต้องเอามายิง เจ้ายักษ์เถื่อนนะครับ รวมทั้ง แต่ผมว่าผมจะไม่ ยิงกระทิงนะ เพราะว่ามันจะเปลืองกระสุนไป เดี๋ยวลองใช้ปืนประดิษฐ์ดูครับ ปืนไทยประดิษฐ์นะ ยิงแรงไหมวะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอลองก่อน เฮ้ย เข้าเยอะอยู่นะ สิบสามครับ ต้องยิงแล้วก็วิ่งหนีเลยอะ ระยะมันใกล้เกินนะครับ เนี่ย เห็นไหม เอ๊ะ จะว่าไป เหมือนเห็นพี่ซีโร่มาเม้นแบบว่า ปากทางเราสามารถเอารถมอเตอร์ไซค์มาทำเป็น มาทำเป็นบั๊กได้อะ น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ แต่เดาว่าต้องใช้ตอนที่น้ำมันมันหมดหรือเปล่าอะ ตอนนี้น้ำมันผมเต็มถังเลย พอดีว่าไปได้มาตอนที่ไป ช่วยอีเวนต์ อีเวนต์มอเตอร์ไซค์อะ ผมว่าตั้งแต่มีอีเวนต์แบบนี้ให้มานะ หาน้ำมันง่ายขึ้นนะครับ ก็สำหรับใครนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ได้นะ ที่มีมอเตอร์ไซค์แล้วนะ แต่ว่าไม่มีน้ำมันนะครับ พยายาม ไปตามอีเวนต์มอเตอร์ไซค์อะ แล้วก็พก ขวดน้ำเปล่านะครับ หรือแกลลอนเปล่าๆนะ ไปขโมยน้ำมันได้ตามอีเวนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ถ้าเราปล้นได้นะ มันจะสะดวกมากขึ้นเลยทุกคน เพราะว่าบางทีเราไปตามบ้านคนแล้วมันมีรถมอเตอร์ไซค์จอดไว้นะครับ น้ำมันมันจะเยอะมากเลย ก็ ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ ส่วนผมมาตอนนี้คือน้ำมันเหลือเฟือมาก นะ ก็ตอนนี้นะครับ ผมกำลังคิดไว้ว่าถ้าสมมติ ผู้ติดตามนะ ครบ แปดร้อย คนเมื่อไหร่ ผมจะเติมตังค์ซื้อโกล อ่ะ ซื้อโกลด้วย <laughs> ซื้อโกดังนะ โกดังเก็บ อาหารนะครับ เขาเรียกตู้เย็นหรือเปล่าวะ ทำไมไปเรียกโกดังล่ะ เออ ตู้เย็นเก็บอาหารนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะ ก็เดี๋ยวรอ ดูผู้ติดตามจะครบ แปดร้อย เมื่อไหร่นะ เราค่อย เติมนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนละกันนะ พอดีว่าผมบ่นไว้หลายคลิปแล้วไงว่าจะซื้อว่าจะซื้อ โอเค เดี๋ยวเราตั้งเป้าหมายแบบนี้ละกันนะ คือตอนนี้นะครับผมกำลังหา เอ่อ หาบั๊กที่มันคล้ายๆกับบั๊กประตูตรงบังเกอร์อัลฟาครับ แต่มันหาไม่ได้นะตรงนี้ เพราะว่า zombie เนี่ยมันเดินอ้อมมาเลยนะครับ ส่วนปืนไทยประดิษฐ์เนี่ยเอามายิงเจ้ายักษ์เถื่อนได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ แต่ระยะมันใกล้เราต้องพยายามกะจังหวะให้ดีๆนะ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยโดนมันต่อยเลยนะ แต่ว่า zombie ที่นี่นะครับ รู้สึกว่ามันจะต่อยไม่แรงนะ ไม่แรงเท่ากับบังเกอร์อัลฟานะครับ อันนี้คือความรู้สึกนะ ยัง ยังไม่ ยังไม่ <laughs> ยังไม่โดนมันต่อยนะ แต่รู้สึกไว้ก่อนนะครับ เออ นี่ เรียบร้อย พอได้อยู่ พอได้อยู่ เผลอๆใช้แค่กระบอกเดียวเลยนะ ปืนไทยประดิษฐ์นะครับ ซึ่งของที่เอามาใช้ประดิษฐ์เนี่ยก็ไม่ได้หายากนะทุกคน คือถ้าเราอยากใช้ก็ประดิษฐ์ได้นะ โอเค ได้อาวุธมาเสริมครับ จากนักจู่โจม เดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิน สิบห้า นาทีเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปการปล้นแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะ ทีนี้เราสามารถใช้ กองฟางเนี่ยในการหลบ เจ้ายักษ์เถื่อนได้นะครับ เพราะระยะการยิงมันพอดีเลย แต่ก่อนจะ ไปเล่น หลบ มุมกองฟางนะครับ แบบหนังอินเดียนะ เราต้องเก็บไอ้ zombie ลูกกระจอกของมันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเก็บ แล้วค่อยไปยิงเจ้ายักษ์เถื่อนนะ มันจะมีลูกกระจอกอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะ เก็บมันให้ได้ก่อนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไป ใช้เทคนิคการยิง ยิงหลบยิงหลบตรงกองฟางนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ โอเคครับ โดนต่อยรถทีละยี่สิบเจ็ดนะ มา มาเล่นเป็น พระเอกนางเอกอินเดียกันดีกว่า หลบตามกองฟางนะครับ เฮ้ย มันมาสองมุม เดี๋ยวก่อน ดีนะไอตัวนี้เลือดน้อย รู้อย่างนี้เอาปืนประดิษฐ์มาใช้แต่แรกดีกว่าไม่เปลืองปืนพกด้วย แต่ปืนประดิษฐ์อันนี้ผมแต่งมานิดนึงนะ คือเอาจริงๆนะ ถึงแม้ว่าของ ที่เราจะไปอัพปืนนะครับ มันจะหายากสักหน่อย แต่ว่ามันดีต่อระยะยาวนะผมว่า คือเราอัปเกรดแค่ครั้งเดียวอะ กดเติมแค่ครั้งเดียวนะ หมายถึงเอาอุปกรณ์ไปเติมในโต๊ะช่างทำปืนนะครับ แค่ครั้งเดียวแต่เราสามารถ อัปเกรดได้ตลอดนะครับ แล้วก็ไอ มันจะมีอันนึงที่มันหายากมากๆเลยก็คือไอ้น้ำมันชโลมปืนนะ คือเราสามารถหาได้จากบังเกอร์ A นะครับ ในโหมดยากมันก็ drop อยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ โหมดยากก็ drop อยู่ แล้วก็ อ่า อ่า จากไหนวะ จาก ป่าครับ ป่าสนนะ ไม่ผิดครับ ผมพูดไม่ผิด ป่าสนมันจะมีตามอีเวนต์นะทุกคน แต่มันจะสุ่มหน่อยอะ ประมาณว่าเหมือนกับตอนที่ผมไปเจอเต็นท์นะทุกคน แคมปิ้งของผู้รอดชีวิตนะครับ มันก็บางทีมันก็จะ drop ถังแก๊สแดงมาบ้างนะครับ drop น้ำมันชโลมปืนมาบ้างอะ คือต้องขยันไปหาหน่อยนะ ก็เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จผมจะ ไปใหม่นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ผมไป <laughs> ฟาร์มมาเยอะมากเลย เดี๋ยว อัดคลิปไปด้วยแหละ เดี๋ยวยังไม่แน่ใจว่าจะลงวันไหนนะครับ เร็วๆนี้แหละ คือผมจะพยายามลงวันละคลิปไงทุกคน ถ้าลงสองคลิปมันจะเยอะไปไหม มันจะแลดูเยอะไปไหม เพราะปกติเนี่ยผมลงคลิป อาร์ วี หนึ่งคลิปถูกไหม ลงเกม ลาเดย์ หนึ่งคลิป แล้วก็ลงเกมอะไรก็ได้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ประมาณสามคลิปต่อวัน แล้วก็จะมีช็อต ช็อตนี่ก็คือเป็นพวกไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ต่างๆ อะไรเงี้ยนะ คันที่ วาไรตี้ อะไรพวกเนี้ย ก็วันหนึ่งประมาณสี่คลิปนะครับ รวมคลิปช็อตเลยนะ มันจะดูเยอะไปไหม คือช่วงนี้ผมพยายามเก็บ ชั่วโมงไง เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์อะนะ อ๋อ แล้วก็สำหรับใครที่ ถามว่าแร่เหล็กอยู่ไหนนะ สายเหล็ก สายเหล็กอยู่ไหน อยู่ที่นี่นะครับ สำหรับมือใหม่เนาะ คือตอนแรกผมมาผมก็ผมก็ไม่เจอหรอกนะ แต่สายเหล็กเนี่ยมันจะปรากฏตอนที่ เราทำเนื้อเรื่องไปสักระยะหนึ่งแล้วจนกว่า ที่ถิ่นฐานเนี่ยมันจะบอกว่าให้เรามาหาสายเหล็กที่ ฟาร์มลำห้วยนะครับ มันถึงจะโผล่มานะ ดังนั้นเนี่ย ในช่วงแรกๆของเกมเนี่ยสายเหล็กมันจะยังไม่มานะครับ เวรกรรม <laughs> ใช้บั๊กประตูตรงนี้ไม่ได้ โดนต่อยไปที ของเต็มกระเป๋าแล้วอะ เฮ้ย คูปองสีเหลือง เอาดีไหมวะ เอาสีเขียวแลกสีเหลืองแล้วกัน สีเขียวมันหาง่ายไง แต่ถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย สีเขียวมันก็เอาไปทำ เขาเรียกว่าเอาไป เพิ่มแต้ม เพื่อ เพื่อเอาไอ้แผ่นดิสได้อะ แผ่นดิสเอาไว้เปิดป่าดิสนะครับ กระป๋องสีดำที่บ้านมีประมาณสิบอัน สิบ สิบอัน สิบสองอันเนี่ยนะ เอาไงดีวะ เอาแครอทไปแล้วกัน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวกลับมาเอาอีกรอบก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวผมต้องไป ตรงไอ้โมเตลร้างอยู่แล้วไง ไปเอาสโกรนะครับ ยังเอากล่องไปตัดไม่ได้นะ เพราะว่าอีตรงแมปตรงเนี้ยผมยังไม่ได้ไปสู้กับ zombie นะครับ อ๋อ ตรงนี้มันก็มีน้ำมันนะทุกคน ใครที่หาน้ำมันไม่เจอตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหม มีแกลลอนน้ำมันตั้งหนึ่งอันเนี่ย ส่วนใครมอเตอร์ไซค์ยังไม่ เอ้ย มอเตอร์ไซค์ยังไม่ครบนะครับ ขาดชิ้นส่วนอะไรบางอย่างเนี่ยก็มาหาที่ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวหรือไม่ก็ไปหาที่ บังเกอร์อัลฟาได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ย น่าจะหากันไปเยอะแล้วนะ น่าจะได้กันแล้วนะครับ มีใครในนี้ยังไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์ไหม เพราะว่าตอนนี้รู้สึก รู้สึกว่าผู้เล่นใหม่อ่ะมันจะได้ จะได้รถมอเตอร์ไซค์ง่ายมากเลยนะ แล้วพอได้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็จะปลดล็อก อ่า ปั๊มน้ำมันนะครับ ตรงช่างยนต์แล้วก็จะปลดล็อกอีเวนต์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะ เราก็จะได้มี จุดที่ทำให้เราสามารถฟาร์มของ ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะมาตกชะตากรรมเดียวกันตรงที่เราต้อง มาหาชิ้นส่วนไอ้รถ เอ ที วี กันนะ ผมนี่หามาสี่เดือนแล้วยังไม่ครบเลย แล้วก็เคยมี พี่หลายๆคนนะครับ เม้นคลิปเก่าๆว่า เขาใช้เวลาในการสองปีกว่าจะ ประกอบรถ เอ ที วี ได้ ตอนแรกผมก็เออมันมันนานเกินไปไหม พอเรามาดูชิ้นส่วนประกอบครับ ไอ้ที่หายากๆเลยนะ พวกคานกระปุกเกียร์ อันนั้นคือมันต้องไปปั่นสล็อตเอาอะโอ้โห ผมอะได้มาห้าอันเพราะว่าไปปั่นสล็อตนะ กว่าจะได้แจ็คพอตไอ้ที่มันเป็น กระปุกเกียร์มานี่คือแบบ โอ้โห ยังต้องไปลุ้นซ้ำลุ้นซ้อนอีกอะ เฮ้ย ตรงนี้มีลูกหมาด้วย ไปอยู่บ้านเราดีกว่า แล้วก็ชิ้นส่วนรถประกอบรถ เอ ที วี อ่ะ อ่ะ มาต่อกันเลยนะ คือต้องไปเอาที่บังเกอร์บราโวนะครับ แล้ว โอ้โห รู้ รู้กัน คือเรารู้กันว่าบังเกอร์บราโวมันโหดมากอะ มันไม่ได้โหดแค่ zombie นะ แต่ว่ามันมีไอ้ ไอ้รังสีอะครับ ที่มันจะ กัดชุดเรา กัด กัดเนื้อเราอะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะมาอยู่ ในสภาพเดียวกันนะครับ คือต้องมา ใช้เวลาในการ หาชิ้นส่วนประกอบรถ เอ ที วี เนาะ ส่วนโดรนเนี่ย หาไม่ยากครับ เราทำตามเนื้อเรื่องเราก็จะได้โต๊ะคราฟโดรนมาได้แผนที่มานะ ส่วนชิ้นส่วนประกอบเนี่ย เอาจริงๆผมว่าน่าจะทำโดรนง่ายกว่าทำรถ เอ ที วี เยอะเลย คือตอนนี้ผมสองจิตสองใจนะว่าจะทำรถ เอ ที วี ก่อนหรือทำโดรนก่อนดี แต่ไอโดรนอ่ะมัน มันประกอบง่ายมากเลยนะ คือชิ้นส่วนยังพอหาได้ง่ายอยู่นะ ยกเว้น แบตเตอรี่ อืม เอ๊ะเหมือนคลิปที่แล้วมีคนถามว่าหาเฟืองจากไหนใช่ไหม ผมได้จากไหนวะ ได้จากการเปิดกล่องบังเกอร์นะครับ ได้จากการเปิด สอนออ่ะ เอา การ์ดตำรวจไปแลกอะครับ คือเราต้องซ่อมไอ้ตรงที่มันแลกการ์ดนะครับ รู้สึกว่ามัน มันได้ ได้หกช่องไหม แต่ว่าช่องที่หกอะมันทำไม่ได้ไง เพราะว่าแท่งทางสเตนมันยังไม่เข้าเกม เออ แล้วก็ไปได้ตรงไหนอีกวะ ได้ตรง ตามป่าตามเขาครับ แต่ว่ามันต้องเป็นเจออีเวนต์นะ แล้วก็ได้ตรง ตรงไหนวะ ตรงท่อน้ำหรือเปล่า หรือห้องแลบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้ว นะครับ แต่คือได้บ่อยอยู่นะ แล้วก็ได้ตามอีเวนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ ถ้าอยากได้เยอะๆ แนะนำว่าให้ทำมอเตอร์ไซค์ให้เสร็จนะทุกคน แล้วก็ ไปตามอีเวนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ มันก็จะมีนะ แต่ต้องขยันฟาร์มนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้เติม <laughs> เติมซื้อของ สามสี่ อย่างอะ อย่างที่ผมเคยเติมอะทุกคน พวก โกดังเก็บของอะนะ แล้วก็เครื่องรีไซเคิลนะครับ มันจะทำให้เกม เดินหน้าไปไวนิดนึงนะ โอเค ของก็ประมาณนี้นะครับ บ่นเยอะเลยไม่ได้บอกเลยว่าได้อะไรมาบ้าง <laughs> นะ โอเค ดูจากคลิปตอนนี้แล้วเนี่ย ผมเดาๆนะว่าคลิปน่าจะอยู่ประมาณ สิบห้าสิบหก นาทีแล้ว งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปปล้นบ้านกันนะครับ นะ <laughs> คลิปนี้ก็มาที่ ฟาร์มลำห้วยนะครับ มาลองใช้ปืนประดิษฐ์กันนะ แล้วเดี๋ยววันถัดไปก็ อะไรกันก็ว่ากันอีกทีนะครับ แต่ผมว่าเร็วๆนี้น่าจะมีอีเวนต์พิเศษมานะ เพราะว่ามันใกล้จะ ตรุษจีนแล้วใช่ไหม วันที่เท่าไหร่อะ วันที่ วันที่ วันที่เท่าไหร่อะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า หรือเปล่า แต่เห็นในแคปคัทนะครับ ตอนที่ผมตัดคลิปมันบอกว่า ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบสาม คือช่วงเทศกาลของคนจีนเนาะ สั่งของจีนมาก็จะ <laughs> ช้าหน่อยนะช่วงนี้ ระหว่างทางครับ เจอจุดที่ AirDrop ก็เดี๋ยว เก็บของ AirDrop แล้วเราก็กลับบ้านกันนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ไม่สั้นไม่ยาวนะครับ สิบกว่านาที แล้วก็ถ้าผมตอบคอมเมนต์ช้าไปนิดนึงอย่าโกรธกันนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะพยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องทำคลิปเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปตอบนะ เพราะว่าช่วงกลางวัน ช่วงกลางวันที่ผมจะทำงานนะครับ เช้า เช้ากลางวันจะทำงานใน ไม่เจอลูกหมา หรือเพราะว่าเรามีลูกหมาแล้วก็เลยไม่ ไม่ drop ตรงนี้ ได้อะไรวะ ปืน เยี่ยมเลย ต้องเก็บปืนไว้ใช้ครับ จากที่เล่นมาครั้งก่อนๆนะ ประสบการณ์สอนให้เรารู้ว่าเก็บปืนไว้ใช้ตามอีเวนต์ต่างๆดีกว่านะ ใช้พร่ำเพรื่อไปเรารู้สึกว่ามันเปลืองเกินอะ แล้วตอนนั้นผมเอาปืนลูกซองไปใช้เยอะมากอะ พอมาดูตอนนี้คือแบบโอ้โห ใช้อะไรขนาดนั้นวะ แต่ถ้าเราอยากมีปืนลูกซองใช้หรือปืนดีๆใช้นะครับ อาวุธดีๆใช้นะ ก็ลองเอาของไปแลกกับ dealer นะครับ dealer โจ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สั้นไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม